ก็สวัสดีครับผมตอนนี้เที่ยงนะวันจันทร์สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมอันนี้ก็ อยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยผมเซ็นทรัลสมุทรสาครนะเป็น Honda City นะครับ ตัวห้าประตูนะตัวนี้กระจกเดิมมัน เป็นตัวพับมือนะครับ นี่ ฝาครอบนะผมแกะไปแล้วครับ เป็น City ตัว ห้าประตูนะครับผมสวิตช์ก็มีแค่ปรับเลนไฟฟ้าอย่างเดียวนะแต่แบบนี้ก็จะทำให้มันเป็น พับ ไฟฟ้านะครับแล้วก็เพิ่มไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จผมรีวิวนะครับ รีวิวให้ชม อันนี้ก็อะไรที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะผมไฟก็เป็นไฟแท้นะครับ โอเค ก็เจอผมได้เหมือนเดิมผมช่างก๊อฟชมดีก็มาบริการด้วยตัวเองนะครับนี่ก็สถานที่ก็มีหลังคามีร่มนะก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับเซ็นทรัลมหาชัยครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะรีวิวให้ชมนะ Honda City ตัวห้าประตูประมาณสองพันยี่สิบนะตัวนี้ นี่นะผมพับออโต้ก่อนเลย ชุดไฟเลี้ยวเดี๋ยว เตรียมอะไรมาไม่ครบนะครับก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะ ก็เดี๋ยววิ่งมาวันหลังนะครับผมอันนี้ก็ ใส่พับไฟฟ้าไปก่อนนะครับ ระบบไฟก็เดินไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพับออโต้นะล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ นี่ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะนี่ล็อกรถนะ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งโมงนะสิบนาทีนะครับผม นี่สวิตช์นะครับ กดพับนะครับผม กดกลาง ทางซ้ายนะ ปรับเลนกระจกนะก็ทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับผม จอดรถดับเครื่องปิดประตูนะ กดล็อกรถนะครับผมโอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือไฟเลี้ยวนะครับผม ก็ช่างก๊อฟนะติดต่อสอบถามได้นะผมช่างก๊อฟชมดีก็มาบริการตัวเองเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผม เซ็นทรัลมหาชัยนะสมุทรสาครขอบคุณครับ